สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูโดนัทมะพร้าวคั่วครับตัวแป้งโดนัทสูตรนี้บอกเลยว่าอร่อยเนื้อนุ่มแน่นมากๆจนมีเพื่อนๆหลายคนนำไปทำขายเปิดร้านเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับแต่บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยเพิ่มขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าเรานำไปคลุกกับมะพร้าวคั่วทำให้มีความหอมอร่อยมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับรับรองว่าใครได้กินเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มแรกเราจะมาคั่วมะพร้าวกันก่อนนะครับอันนี้ Daddy ซื้อมะพร้าวขูดขาวมาจากตลาดทั้งหมดนี้ประมาณยี่สิบบาทครับเราจะนำมาคั่วด้วยไฟกลางๆให้ตัวมะพร้าวเนี่ยส่งกลิ่นหอมครับคั่วไฟกลางไปเรื่อยๆพอเนื้อมะพร้าวเริ่มแห้งก็จะขึ้นฟูแบบนี้ครับเราจะไม่คั่วถึงกับเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับเราเอาแค่ขาวๆแบบนี้แล้วก็ส่งกลิ่นหอมแบบนี้ก็พอใช้ได้แล้วครับลองหยิบมาชิมดูเนื้อมะพร้าวจะแห้งแล้วก็มีความหวานๆมันๆครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์สองร้อยกรัมแป้งขนมปังสองร้อยกรัม น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมนมสดชนิดจืดสองร้อยกรัมไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟอง เนยสดชนิดจืดห้าสิบกรัม เกลือครึ่งช้อนชา ยีสต์หนึ่งช้อนชาแล้วก็ผงฟูหนึ่งช้อนชาครับสุดท้ายเป็นมะพร้าวคั่วที่เราคั่วเมื่อสักครู่นี้น้ำหนักประมาณสองร้อยกรัมครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำแป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่ลงในโถตีตามด้วยแป้งขนมปังผงฟูเกลือ น้ำตาลทราย ยีสต์แล้วก็ไข่ไก่ครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วเราทยอยเติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราเติมเนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำประมาณหนึ่งนาทีให้เนยละลายเข้ากันครับ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีต่ออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจนแป้งเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดโถเลยครับ พอแป้งใกล้ได้ที่แล้วเรานำอ่างสำหรับพักแป้งมาทาด้วยน้ำมันบางๆนะครับเวลาเราพักแป้งตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับอ่างครับ พอครบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดโถแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเรานำมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือให้แป้งฟูขึ้นเป็นสองเท่าครับ พอครบหนึ่งชั่วโมงตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเต็มอ่างแบบนี้เลยครับเสร็จแล้วเราก็นำออกมานวดไล่อากาศสักเล็กน้อยครับจากนั้นเรานำมาตัดแบ่งเป็นก้อนก้อนละสี่สิบกรัมเท่าๆกันครับ จากนั้นเรานำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลางคลึงให้เป็นลูกกลมๆแล้วก็กดให้แบนลงสักเล็กน้อยครับจากนั้นเรานำไปวางเรียงไว้บนถาดปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีครับตัวถาด Daddy จะโรยแป้งสาลีไว้ด้วยนะครับตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับถาดครับ ในหนึ่งสูตรของเราวันนี้เราจะได้โดนัททั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ก้อนครับ เวลาเพื่อนๆพักแป้งไว้บนถาดอย่าลืมเว้นระยะไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาครบ สี่สิบ นาทีแล้วตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเป็นสองเท่าครับ พอเราพักแป้งครบ สี่สิบ นาทีตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเป็นสองเท่าแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมทอดได้เลยครับ Daddy ใส่น้ำมันลงในกระทะให้เยอะสักนิดนึงกะว่าให้ตัวโดนัทสามารถลอยขึ้นมาได้ครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราเบาเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะครับเสร็จแล้วเราใช้นิ้วชี้ข้างหนึ่งจิ้มที่กลางโดนัทแล้วใช้นิ้วอีกข้างหนึ่งวนให้เป็นรูตรงกลางแบบในรูปครับ นี่นะครับจิ้มเข้าไปแล้วใช้นิ้วอีกข้างหนึ่งวนให้เป็นรูตรงกลางแบบนี้ครับเสร็จแล้วเราก็ใส่กระทะลงทอดได้เลยครับเราจะทอดไฟอ่อนสุดแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ข้างหนึ่งเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ครับ พอเป็นสีน้ำตาลเสมอกันแล้วเราก็กลับด้านทอดอีกด้านหนึ่งให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ครับ เพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงนะครับไม่งั้นผิวโดนัทจะเป็นฟองอากาศไม่สวยงามแล้วด้านในอาจจะไม่สุกได้ครับพอทั้งสองด้านเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเท่ากันแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ไปวางพักบนกระดาษซับมันตัวโดนัทจะได้ไม่อมน้ำมันครับเสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นครับระหว่างรอเรานำน้ำตาลไอซิ่งหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมผสมกับน้ำเปล่าห้าสิบกรัมจากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆจนทุกอย่างละลายเข้ากันครับ เราก็จะได้น้ำตาลสำหรับเคลือบโดนัทแล้วครับแล้วตัวน้ำตาลนี้ก็จะช่วยให้มะพร้าวคั่วเนี่ยติดโดนัทได้ดีขึ้นด้วยครับวิธีการทำก็คือเราจะนำโดนัทไปจุ่มกับน้ำตาลครึ่งหนึ่งจากนั้นเราก็นำไปคลุกกับมะพร้าวคั่วครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเรานำโดนัทไปจุ่มกับน้ำตาลครึ่งหนึ่งให้น้ำตาลเนี่ยติดขึ้นมาแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็นำไปคลุกกับมะพร้าวให้ทั่วๆให้ติดเต็มหน้าโดนัทแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็วางพักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งให้น้ำตาลแห้งเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูโดนัทมะพร้าวคั่วครับ ใครที่เคยนำสูตรนี้ไปทำทานทำขายกันแล้วก็จะรู้เลยว่าโดนัทสูตรนี้เนี่ยเนื้อนุ่มแน่นอร่อยมากๆเลยนะครับแต่สูตรนี้ก็จะเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกโดยการคลุกกับมะพร้าวคั่วนะครับจะได้ทั้งความหอมความหวานความมันเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับใครที่ทำขายอยู่ลองเพิ่มเมนูนี้ไปนะครับรับรองว่าลูกค้าจะต้องติดใจแน่นอนครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ